หลังจากที่เปลี่ยนคลาสมาสักพักหนึ่งแล้วหลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะเรามีห้าสกิลมันจะอยู่รูปลักษณ์แบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ ไม่มีอัปเกรดไม่มีเปลี่ยนสกิลอะไรใหม่เลยเหรอ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาชมกันครับว่าสกิลของเราเนี่ยสามารถอัปเกรดได้นะ แต่อัปเกรดยังไง หาของแบบไหนมาอัปเกรดมัน เดี๋ยวมาชมกันครับผม คลิปวิดีโอวันนี้สนับสนุนโดย แอล ดี Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะครับ เป็นโปรแกรมรองในการเล่นเกม Android ผ่านมือถือที่ทั้งเร็วและแรงแล้วก็เสถียรที่สุดนะครับ ผมเคยโหลดใช้เล่นเกมมือถือหลายเกมเลยแหละนะฮะ ถึงแม้ว่า Tree of Savior Mobile เนี่ยจะเป็นเกมที่มี พี ซี Client ของตัวเองก็ตามแต่ แต่สำหรับบางคนนะครับ อาจจะสะดวกเล่นผ่าน Client อ่าที่เป็น ตัวจำลองการเล่นเนาะ ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ทั้งเสถียรแล้วก็แรงที่สุดนะครับ ให้ frame rate นิ่ง ๆ เลยนะฮะ บอกเลยว่าเล่น Tree of Savior Mobile ได้อย่าง เร็วแรงแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับ Showy มีจอมพี่เกียร์นะครับ คลิปนี้เรามาเจาะลึกเกี่ยวกับสกิลของอตัวละครกันนะครับ แต่ไม่ได้อธิบายขนาดหนักนะครับ ว่าสกิลทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนั้นเดี๋ยวยกยอดไปที่รีวิวแบบละเอียดแต่ละคลาสดีกว่าเนาะ วันนี้ผมจะมาอธิบายแบบรวมๆว่าสกิลของเรานั้นอัปเกรดยังไงนะครับ แล้วก็หน้าตาของมันเมื่ออัปเกรดแล้วเปลี่ยนไปแบบไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็หมายถึงระบบ Master Class ที่สามารถผสมสกิลได้ในอนาคตนั่นเอง เดี๋ยวพาไปดูทั้งตัวหลักตัวรอง เดี๋ยวเราเริ่มกันที่อธิบายเกี่ยวกับสกิลของเรากันก่อนดีกว่านะครับ เราสามารถดูรายละเอียดสกิลของเราได้ที่เมนูนี้นะครับ จะเป็นรูปไอคอนดาบโล่แล้วก็คาถานะครับ หรือถ้าเกิดเป็น เล่นในคอมเนี่ยกดปุ่ม เอฟ สอง เช็คได้เลย ที่หน้านี้นะครับ มันจะพามาดู Talent นะครับ หน้านี้คือหน้า Up Talent นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากอ่านความสามารถของแต่ละสกิลแบบละเอียดเนี่ย ให้จิ้มไปที่ไอคอนครับผม ซึ่งจะมีทั้งไอคอนคลาสครับที่จะบอก Passive ความสามารถประจำตัวของคลาส ที่อย่าง Merchant เนี่ยจะเน้นการยิงระยะประชิด แล้วก็เพิ่มค่า status ในการเจาะนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราจิ้มไปที่รูปไอคอนสกิลเนี่ยก็จะเป็นการอ่านคำอธิบายสกิล อย่างเช่นท่านี้ Full Draw นะครับทำ damage กดได้ สอง ครั้ง แล้วก็ยิงกับศัตรูติด debuff แรงขึ้น อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เวลาที่แบบเราเปลี่ยนคลาสมาใหม่ แต่ไม่รู้ว่าสกิลนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็สามารถเข้ามาอ่านที่ตรงนี้นะฮะ กดที่ไอคอนสกิลทีละสกิลได้เลยนะครับ นะ ส่วนปุ่มเขียวครับ ก็จะเป็นการสลับตัดกลับไปที่หน้า Talent อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราอ่านได้แค่คลาสที่เราเล่นอยู่เท่านั้น เราสามารถกดอ่านของคลาสอื่นๆได้ตาม ที่ต้องการเลย ซึ่งในตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นคลาสที่เราเคยปลดล็อกไปแล้ว อย่างเช่นอันนี้ Basic Archer หรืออันนี้ก็คือ Merchant เราสามารถเอาหินสกิลที่เราฟาร์มมาเนี่ย อัปเกรด Talent ได้เลยทุกเมื่อนั่นเองนะครับ แต่คลาสไหนที่ยังไม่ได้ปลดล็อก อย่างเช่นอันนี้ครับ Ranger Fletcher ผมก็ยังไปแตะต้องอะไรมันไม่ได้เนาะ อ่านได้แค่คำอธิบายสกิลอย่างเดียวนะครับ อ่ะมาดูที่การอัพ talent ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็คือสดๆยังไม่ได้อัพ talent อะไรเลยนะฮะ วิธีการอัพ talent นั้นง่ายมากครับผมก็คือจิ้มที่ไอคอนตรงนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็อ่านความสามารถมันว่า เอ๊ะอัพไปแล้วได้อะไร อันนี้คือลดเวลาชาร์จลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แต่ต้องใช้หินสกิล เก้า ก้อนในการอัพนะครับ ตรงนี้จะมีบอกอยู่ว่าอัพไปแล้วมีผลกับคลาสอะไรมาก อย่างอันนี้ครับ อัพแล้วมีผลกับ Merchant แล้วก็ Master Archer นะครับ แต่ถ้าเกิดบาง talent เนี่ยอัพไปแล้วเนี่ยอาจจะมีผลกับคลาสอื่นด้วย อย่างเช่นอันนี้นะครับ passive นี้อัพแล้วมีผลกับทุกคลาสนั่นเอง อัพไปแล้วก็จะมีประโยชน์กับคลาสอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ได้เสมอไปนะครับ บางสกิลโจมตีเนี่ย ถ้ามี talent เนี่ยก็อาจจะมี talent ที่เสริมพลังให้กับคลาสอื่นกัน อย่างเช่นอันนี้ครับ อัพ full draw ของ Archer นะ แต่มีผลไปถึง Merchant ด้วยเหมือนกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัพ talent กันดีกว่า อย่างตอนนี้เนี่ยที่ผมอยากได้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ อืม ลดเวลาไล่นะครับ อันนี้มาก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยอันนี้ครับที่เปลี่ยนรูปแบบสกิลของ Arrow Rain คำถามก็คือเราอัพของ rank หนึ่งได้อย่างเดียวหรอ ทำยังไงเราถึงจะอัพ rank สองได้ rank สองคือตรงนี้ถูกไหมครับ ตรงด้านล่างนะครับ มันจะเขียนเงื่อนไขอยู่นะครับ ว่าจะทำอย่างไรถึงจะอัพสกิล rank สองได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับที่เราอ่านเลยก็คือ เราต้องอัพ rank หนึ่งเนี่ยอย่างน้อย ห้า แต้มก่อน ตอนนี้อัพไปแล้ว สอง แต้มถูกไหมแล้วก็ใช้หินสกิล สิบ ก้อนในการปลดล็อกนั่นเอง เดี๋ยวเรามาอัพต่ออีกสามเกตสามแต้มนะครับ นี่เลยอัพอันนี้นะฮะ ตึ๊กตึ๊กอ่า อัพสามแต้ม เรียบร้อยครับ ครบ ห้า แต้มแล้ว ไปขั้นที่สอง นี่ครับ วิธีการอัพ talent แล้วก็การไต่ระดับ ซึ่งใน rank สองเนี่ย เราจะสังเกตเห็นบางอย่างที่แปลกจากเดิมก็คือใช่ฮะ โดยปกตินะครับ ทุกๆคลาสจะมี talent ที่แปลกเป็นพิเศษที่แถวสองนะครับ นั่นก็คือ talent กรอบทองครับผม จะสังเกตว่ากรอบมันวิงวับดูเจิดจรัสโดดเด่นสายตายิ่งกว่า talent ไหนๆเลยนะฮะ ปกติเนี่ย talent กรอบทองจะเป็นตัวชูโรงเสริมพลังสกิลให้กับคลาสนั้นอย่างเต็มที่มากๆเลย อย่างของคลาสผมครับ กรอบทองอยู่ที่ท่า Spread Shot นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูข้างนอกใหม่นะครับ นี่นี่คือ Spread Shot ครับ นี่นะ ยิงธนูออกไปรอบๆห้านัดแบบนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปผมจะอัพกรอบทองให้โชว์นะฮะ นี่นะครับ อัพปึ้ง อ่า ความสามารถสกิลเราจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปอย่างสิ้นเชิงครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะฮะ ยิงออกไปเป็นเส้นทางเยือกแข็งเลยครับ มอนที่โดนก็จะติดแช่แข็งด้วยนั่นเอง เดี๋ยวลองเอาไปยิงมอนโชว์นะ นี่นะครับ ยิงปึ๊บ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  นี่นะฮะ คือเก่งขึ้นแบบทันตาเห็นเลยนะครับ ดังนั้นเวลาเราเห็น talent กรอบทองเนี่ย จงเร่งไปอัพกรอบทองก่อน เพราะว่าเห็นผลความเก่งเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหนึ่งคลาสจะมีกรอบทองประมาณ สาม กรอบทองนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยจะอยู่ที่ rank สอง rank สี่ และโดยปกติจะอยู่อย่างนึงที่ rank หกนะครับ แต่ของ Merchant เนี่ยจะไม่มีกรอบทองอันที่สามนะฮะ แต่มี talent ที่เก่งใกล้เคียงกรอบทองอยู่ที่ rank ห้านะครับ อ่าถามว่าผมรู้ได้ไง ผมเคยทำรีวิวทุกสกิลทุกคลาสในเกมแล้ว ไปติดตามกันได้ใน playlist ที โอ เอส Mobile ผมได้เลยนะครับผม จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยหินสกิลที่เราฟาร์มได้เนี่ยจะมีแค่แบบเดียวนะครับ ก็คือหินสีเขียวแบบนี้ แต่หินสกิลมีตั้งหลายรูปแบบเนี่ยคำถามคือแบบอื่นหาจากไหนนะครับและตัวหินสกิลเองเนี่ยหาจากไหนนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยหินสกิลเนี่ยจะมีวิธีหา สอง วิธีครับหนึ่งคือการทำ quest รอง ยกตัวอย่างเช่น quest รองที่ผมทำอยู่อันนี้นะครับตีมอน สี่สิบ ตัวในแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้ได้หินเอ่อหินสกิลห้าต้องห้าก้อนนะครับอ่า เดี๋ยวพาไปตีมอนให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดผมทำ quest นี้เสร็จเนี่ยผมก็จะได้หินสกิลจริงๆนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ นี่นะฮะเห็นไหมได้หินสกิลห้าก้อนเป็นของรางวัล quest ครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งข้าม quest รองนะครับ เพราะบาง quest รองเนี่ยให้หินสกิลด้วยนั่นเอง คุ้มค่าที่จะทำเป็นอย่างยิ่ง อย่างที่สองครับที่ทำได้ทุกคนก็คือการลงดันสกิลนั่นเองครับ ดันสกิลก็คือดันซ้ายล่างอันนี้นะครับ เมื่อเราจิ้มเข้าไปนะฮะดันสกิลก็จะมีทั้งหมด หก หมวดหมู่นะครับ แยกตามวันนั่นเองครับ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์เนาะ ส่วนวันอาทิตย์ครับจะเปิดทั้ง หก ดันลงอันไหนก็ได้นั่นเองนะฮะ ดันสกิลเนี่ยจะมีทั้งสิ้น แปด ชั้นนะครับ โดยยิ่งระดับชั้นที่สูงขึ้นเนี่ยมอนก็จะยากขึ้นเลเวลเยอะขึ้นนะครับ drop หินสกิลดีขึ้นนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ชั้น สามนะ จะสังเกตว่ามอนเลเวล สี่สิบ นะครับ drop หินขั้น สอง พอชั้น ห้า นะครับ มอนเลเวล เจ็ดสิบ drop หินขั้น สาม และที่ชั้น แปด ครับผม drop หินฟิวชั่น แล้วก็ drop วัตถุดิบที่เอาไว้ทำต่างหู ซึ่งเป็นไอเทมระดับ end game ขอไม่พูดถึงใน คลิปนี้นะครับ คราวนี้ทุกท่านก็น่าจะเข้าใจได้แล้วง่ายๆนะครับว่าเกมนี้สกิลทุกอันนั้นฟาร์มได้เรื่อยๆ ขอแค่มีกุญแจไปลงดันสกิลนั่นเองถูกไหมครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีการจำกัดว่าเราอัพสกิลได้แค่กี่แต้ม ขอแค่เราขยันไปฟาร์มดันสกิลเนี่ยก็สามารถหาหินสกิลมาอัพสกิลได้เรื่อยๆนั่นเองนะฮะ ง่ายๆแค่นี้เลยครับสำหรับระบบสกิลของเกมนี้อัพ talent ได้เต็มที่ และที่สำคัญครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะเลือกเล่นคลาสผิด หรือว่าอยากเปลี่ยน build เพราะว่าเกมนี้สามารถรีเซ็ตได้ฟรีนะครับที่ปุ่มนี้ อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าถ้าเกิดผมกดรีเซ็ตเนี่ยผมเสียแค่ตังค์ในเกมนิดหน่อย แต่ได้หินสกิลคืนทั้งหมดเลยนะครับไม่มีเสียไปแม้แต่ก้อนเดียว แต่เราจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ถึงแค่เลเวลหกสิบนะครับเมื่อถึงเลเวลหกสิบเนี่ยการรีสกิลจะต้องใช้ไอเทม craft แล้วนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ศึกษากันให้เต็มที่เกี่ยวกับระบบสกิลนะครับ แล้วก็หวังว่าตัวละครจะเก่งขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกท่านไปตะลุยกับ dungeon รายวันทุกดันนั่นเองว่าแต่ละดันเนี่ยลงแล้วได้อะไรบ้างนะครับ ควรไปลง ทุกอันอยู่แล้วแหละ แต่แค่ลงไปแล้วได้อะไรบ้างนะ จะได้เข้าใจเป็น คำเดียวกันเวลาที่ผมพูดชื่อเล่นของ dungeon นะว่าดันอุปกรณ์ดันไหน ดันกุญแจดันไหน ดันสกิลดันไหน ดัน raid คือดันไหน อ่าถ้าไม่ได้ดูคลิปต่อไปเราอาจจะคุยไม่รู้เรื่องกับเพื่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับทุกท่านไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า